สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะ ครูอ้อยจะมานำเสนอเรื่องกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ หรือกิจกรรมบ้านนักวิทย์นั่นเองค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ครูอ้อยได้เตรียมไว้นะคะ ครูอ้อยเตรียมไข่ไก่ แล้วก็แก้ว2ใบ ใบนี้คือน้ำเปล่า ใบนี้คือน้ำเกลือ ครูอ้อยได้ใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ค่ะ ครูอ้อยได้เตรียมเกลือแล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาทำกันนะคะ ว่าไข่ไก่ใบไหน ที่ครูอ้อยใส่ลงไปใน2แก้วเนี้ยค่ะ มันจะลอยขึ้นแล้วใบไหนที่มันจะจมนะคะ เราลองมาใส่ไข่ไก่กันเลยนะคะ ใบนี้มีน้ำคือน้ำเกลือค่ะครูอ้อยได้เติมเกลือลงไปแล้ว ใบนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าใบไหนลอยใบไหนจมเห็นความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ก็คือใบนี้คือน้ำเปล่าส่วนใบนี้คือน้ำเกลือนะคะ ครูอ้อยจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าทำไม ไข่2ใบนี้ถึงได้ลอยและไข่อีกใบหนึ่งถึงได้จมนะคะ ไข่ไก่ที่ จมน้ำคือ ความหนาแน่นของไข่ไก่ จะหนาแน่นมากกว่าน้ำค่ะน้ำจึงไม่สามารถดันไข่ให้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้หรือไม่สามารถดันไข่ให้ขึ้นมาได้นั่นเองค่ะอันนี้ส่วนน้ำเกลือ น้ำเกลือมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ค่ะก็เลยถึงได้ดันไข่ให้ลอยน้ำขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเด็กๆลองทำอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำง่ายมากเลยค่ะเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ ลองให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำนะคะ ลอง วันนี้ครูอ้อยก็ขอจบการนำเสนอเรื่องไข่ลอยน้ำของบ้านวิทยาศาสตร์น้อยเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย